สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้นะครับก็กลับมาพบกับช่อง SHOCKERBALL อีกครั้งนะครับ ก็วันนี้นะครับอาจจะแบบชิลๆหน่อยนะครับ พอดีว่าเพิ่งตื่นมา แล้วก็เจอเรื่องเซอร์ไพรส์เรื่องหนึ่งนะครับ ก็คือน้องหอยทากของเรานะครับ ออกไข่แล้วนะครับ นี่นะครับ เห็นไหม เหมือนแปะก๊วยเลยนะครับ ก็มีทั้งหมด หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด นะครับ ข้างในนี้ซ่อนอยู่ แปด เก้า สิบ นะครับ มีทั้งหมด สิบ ฟอง น่าจะออกเมื่อคืนเลยนะครับ เพราะว่าเมื่อคืนเนี่ยผมได้ยินเสียงเลย มันเป็นเสียงแบบแก๊กแก๊กแก๊ก ตอนแรกก็ อืม นึกว่าเขาแบบกินอาหาร หรือไม่ก็เดินเล่นอะไรอย่างงี้เนาะ แต่พอตื่นมาตอนเช้านะครับ จะให้อาหารเพิ่มนะครับ ก็เห็นเป็นไข่นะครับ ออกมาแบบนี้ อืม เดี๋ยวผม เดี๋ยวขั้นแรกนะครับ ที่ผมจะทำก็คือผมจะต้องย้าย ย้ายไข่ก่อนนะครับ ไม่งั้นเดี๋ยวพ่อแม่เขาจะกินได้นะครับ อ่ะ เดี๋ยวผมย้ายเลยแล้วกันนะครับ ก็อันนี้นะครับ ที่ผมบอกไปคลิปแรกๆจำได้ไหมว่าเขาจะออกไข่ทุกๆ เอ่อ สามถึงสี่ เดือนนะครับ หรือว่าออกไข่ไปแล้ว สามถึงสี่ ครั้งนะครับ ก็อันนี้ก็ห่างจากน้องตัวแรกเขาประมาณ สี่ เดือนเนาะ ตอนผมรับมาแรกๆ เอ่อ ตัวเล็กนั้นอายุได้หนึ่งเดือนเนาะ แล้วผมก็เลี้ยงมาอีกสามเดือน ก็กลายเป็นสี่เดือนพอดี อืม เขาก็ออกไข่นะครับ แต่ว่าเพื่อนๆบางคนนะครับ เขาก็บอกว่าจริงๆแล้วสายพันธุ์เนี่ย จะแบบว่าออกไข่ปีละแค่ เออ ไม่ใช่สิ ออกไข่แบบประมาณ สามถึงสี่ ปีครั้งหนึ่งอะไรเงี้ยนะครับ สองถึงสาม ปีไม่แน่ใจแต่เป็นหลักปีนะครับเพื่อนๆ แล้วก็แบบคือออกไข่ยากนะครับ อันนี้ก็นับเป็นโชคดีนะครับ ที่เขาออกไข่ออกมา แต่ว่าคือผมเชื่อว่าส่วนหนึ่งอ่ะ มันเป็นเพราะว่าเราควบคุมลักษณะที่อยู่อาศัยเขาเว้ย ที่ผมแบบใช้เทอร์โมมิเตอร์ติดตามเขาอะไรอย่างเงี้ย เห็นป่ะ ถ้าเกิดเขาอยู่ในสภาพแวดล้อมที่เหมาะสมอ่ะ เขาก็จะ happy นะครับเพื่อนๆ แล้วก็จะออกไข่ให้เราแบบนี้ เดานะครับ พูดไปเรื่อยนะครับ อยากขายของ <laughs> ก็ถ้าเกิดใครอยากได้เนาะ อย่าลืมมาสั่งกับเรานะครับ เทอร์โมมิเตอร์เสี่ยวมี่นะครับ อ่ะ โอ้ กลัว กลัวไข่แตกนะครับเพื่อนๆ แต่ว่าเราตัวใกล้นะผมกลัวแตก แต่ไม่รู้ว่าการ วางไข่ในแนวต่างๆนี่มันเหมือนเต่าหรือเปล่านะ ที่ว่า เขาฟักมาด้านไหนต้องวางด้านนั้นน่ะ อืม แต่ผมคิดว่าไม่หรอก เพราะตอนที่เขาออกไข่มาไข่มันก็กิ้งกิ้งบนตัวเขาใช่ไหมล่ะ อืม ผมก็เลยคิดว่าวางด้านไหนก็ได้ นะครับ แต่ถามว่ากลิ่นเขามีกลิ่นนะครับ กลิ่นไข่นะกลิ่นเหม็นแบบเหม็นคาวอะไรสักอย่างอ่ะ เออ เหม็นนะครับ เหม็นเหม็น แต่ก็ไม่แรงมากพอชุนนิดนะครับ ข้างๆจุน แล้วก็ ผมคิดว่าไข่เนี่ยน่าจะใช้เวลาประมาณ สิบห้าวันเนาะ ประมาณสองอาทิตย์ เขาก็จะออกไข่ เขาก็จะฟักออกมาละ พอเขาฟักมาเสร็จเนี่ย เขาก็จะกินเปลือกไข่ตัวเองนะครับ อืม อ่ะ เนี่ย เห็นปะ ติดเนี่ย เนี่ย ทำไง อ่า ได้อยู่นะครับ ปึ๊บ ลงไปแบบนี้ อ่ะ เดี๋ยวนะ คือผมจะเรียงหน่อย เดี๋ยวผมจะวัดขนาดให้ดูนะครับ ว่าไข่เขาขนาดเท่าไหร่บ้าง แล้วก็นี่ เลี้ยงอย่างนี้ครับ กินดีกว่าของนะเห็นแอปเปิลธรรมดา ของก็นะส่วนน้องกินกันผมคิดว่าเนี่ยตัวเนี้ยน่าจะเป็นแม่เขานะครับ เพราะดูดูแล้วเหนื่อยๆเนาะ แบบ หดอยู่ในเปลือก แล้วก็ส่วนนี่นะครับ น้องๆ เดี๋ยวผมขอเช็คอีกทีว่ามีเหลืออยู่หรือเปล่านะครับ แต่คิดว่าหมดละ อืม โอ้ เหม็น เหม็นมาก เหม็นมากทุกคน ก็ เดี๋ยว โอ้ มีอีกครับเพื่อนๆ ข้างใต้นี้อีกหนึ่งฟอง ก็เนี่ยแต่ผมได้ยินเสียงปอแปะปอแปะนะ เสียงเปลือกไข่อะ ไม่รู้คืออะไรนะครับ มันจะเป็นเสียงแบบแปะแปะเหมือนเราบีบบับเบิ้ลห่อส่งของนะครับ อืม อ่ะ นะครับ ฟองที่สิบเอ็ด โอ้โห แต่ว่าไข่เขาฟองใหญ่อยู่นะครับเพื่อนๆ คือผมเห็นสายพันธุ์อื่นๆอ่ะ ที่แบบเพื่อนๆเขาถ่ายลงในกลุ่มหอยทากอะไรเงี้ย มันจะ ผมรู้สึกว่ามัน มันไม่ใหญ่ขนาดเนี้ย หรือผมจำผิดไม่รู้นะ คุยนะคุยเอาเก็บถูกนะ นี่ก็ใช่ แอบดูครับ อืมเห็นไหมครับ อืม เรากินอาหารก่อนละกัน เอาอาหารไว้ข้างหน้าเลย แต่ก็เสิร์ฟอย่างเงี้ยนะครับ แล้วก็นี่มาดูไข่ดีกว่านะครับ ไข่นี้มีขนาดเท่าไหร่นะครับ อ่ะ ลองวัดดู ไม่รู้จะเห็นเลขป่ะนะ ก็ประมาณ นั่น ได้ยินเสียงแปะเมื่อกี้ป่ะ อืมอืมอืม ขนาดประมาณสองเซนนะครับเพื่อนๆ ก็ เนี่ยเห็นป่ะ ก็ประมาณสามส่วนสี่นิ้ว อืม ก็ อ่ะ เดี๋ยวผมขอย้ายเทอร์โมมิเตอร์แล้วกันนะครับ มามอนิเตอร์ในนี้ ว่า จะมีอุณหภูมิความชื้นเท่าไหร่ เดี๋ยวผมขอสเปรย์น้ำแป๊บหนึ่ง อ่ะ แล้วเดี๋ยวเราก็มารอดูกันนะครับเพื่อนๆ ว่าเขาจะฟักวันที่เท่าไหร่ วันนี้วันที่ออกไข่เนี่ยนะครับ คือวันที่ สิบสาม มีนานะครับ วันเสาร์ที่ สิบสาม มีนา น่าจะออกตั้งแต่แบบตีสามตีสี่นะครับ อืม โอเคครับ สำหรับคลิปนี้เดี๋ยวผมขอปิดไปเท่านี้ก่อนแล้วกันครับเพื่อนๆ ไว้เจอกันคลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ